เขียวเนาะ
ใช่
พี่บัวลอยฉีดของน้อยไปกี่ครั้งเอ่ย
6 ครั้งค่ะ รุ่นแล้วนี่รุ่นกำลังดูดนี่
กำลังจะเกี่ยววันนี้เลยเนาะ
กำลังใช่เลยค่ะ
ฉีดไปแล้ว6 ครั้งแล้วพี่บัวลอยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีค่ะข้าวรวงดีมากสวยมาก
เดี๋ยวน้อยจะ ไปถ่ายแล้วก็โชว์ให้ดู
เดี๋ยวมาดู ผลผลิตกันอีกทีหนึ่ง
หูจะไหลดีมากเลยเนาะพี่เนาะ
<laughs> ค่ะ
ฉีดของน้อยไป6 ครั้งแล้วปุ๋ยจะใส่เท่าไหร่พี่
ค่ะ ปุ๋ยนี่ใส่ รวมแล้วประมาณ20 ลูกได้
ใส่ทั้งหมด 20 ลูก
จบเลย
นากี่ไร่พี่
25 ไร่ค่ะ
นา25 ไร่ใส่ปุ๋ยไปทั้งหมด20
ค่ะ
ลูก
ค่ะ
นะคะ หูยประหยัดไป 5 ลูก
จบเลยจ้ะ
แล้วก็ได้เนื้อดีด้วย
ดูแล้วดีเลยล่ะรุ่นเดี๋ยวมาดูผลผลิตกันอีกที
โอ้โหสวยมาก ทุกคนรวงแบบระยะมากเลยนะคะเราจะให้ดู
ว่าจบงาน <chuckles> จบงานแล้วจะเป็นยังไง <chuckles>
โอเคขอบคุณพี่บัวลอยนะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไงเล่าสู่กันฟังด้วยว่า 25 ไร่ใส่ปุ๋ยไป20
ค่ะ เดี๋ยวจะ
ลูก
ใช่
ผลผลิตออกมาจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายบินส่งให้น้องดูด้วยนะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ
ได้ค่ะ <chuckles> ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวน้อยจะตามไปถ่ายทีนึง
ค่ะ
เกี่ยวต่อค่ะ แต่หนูอ่ะมีเจ๊เป็นไอดอลเลยนะหนูเห็นเจ๊แบบหนูชอบไลฟ์สไตล์เจ๊มากเลยแล้วหนูอยากมีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะแบบว่าอยากเที่ยวอยากทำบุญอยากได้ใช้ชีวิตอยากทำงานก็เต็มที่ไปอย่างเงี้ยค่ะ มีป่าประดูเยอะนะคะ อยู่กับ เจ๊แป๋วนะคะ